Are you ready? Yes. One, two, three. ชีทั้งแอนทีชีทั้งแอนทีชีทั้งแอนทีแอนชินแอนเนนี่เป็นเพลงบอกชื่อ My Face ชีทั้งแอนทีแอนชินแอนเน่ oh